วันนี้เป็นวันสมโภชพระคริสตเจ้า กษัตริย์แห่งสากลจักรวาล เป็นการสรุปปี แห่งพิธีกรรมของพระศาสนจักร และอาทิตย์หน้าเราก็จะเริ่มปีใหม่ของพระศาสนจักรด้วยการเตรียมตัวต้อนรับพระคริสตเจ้าที่ทรงบังเกิด พระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่ 18 ข้อ 33 ถึงข้อ 37 นั้น เป็นการยืนยัน ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ ที่น่าสังเกตก็คือ ในขณะที่พระองค์ประกาศพระองค์เป็นกษัตริย์นั้นเป็นช่วงเวลาที่ถ้าพูดตามประษาชาวบ้านแล้วเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุด ทรงถูกจับ ถูกเฆี่ยนตี แล้วที่สุด ต้องมายืนอยู่ต่อหน้า ปีลาตตัวแทนของจักรพรรดิโรมัน ในช่วงนั้นเองเป็นช่วงที่พระองค์ยืนยันและประกาศว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อเป็นกษัตริย์ ต่างกับกษัตริย์ทั้งหลายในโลกนี้ กษัตริย์ทั้งหลายในโลกนี้จะประกาศ ว่า ตัวเองเป็นกษัตริย์ก็ต่อเมื่อได้ปราบศัตรู และสามารถที่จะยึดอำนาจขึ้นมาครองราชย์ เป็นช่วงเวลาที่รุ่งเรืองที่สุดของชีวิตก็ว่าได้ แต่สำหรับพระองค์พระองค์ทรงยืนยันที่จะประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ในช่วงเวลานี้เอง เพราะว่าเป้าหมายของพระองค์ต้องการจะสื่อให้เห็นว่า ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ ไม่เหมือนกับความเป็นกษัตริย์ในโลกนี้ ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ก็คือกษัตริย์ผู้ทรงรัก รักได้ แม้กระทั่งยอมตายสำหรับประชาราษฎร์ และช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่พระองค์กำลังก้าวเข้าสู่ความตายเพื่อไถ่กู้ประชากรของพระเจ้าให้พ้นจากการเป็นทาส ของบาป ฉะนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่พระองค์แสดงความเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตายเพื่อประชาราษฎร์ การสมโภช พระคริสตเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์นั้น พระศาสนจักรไม่ได้เอาช่วงของพระวรสารช่วงใดช่วงหนึ่งที่พระองค์ทรงประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทศนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อต้าน แล้วก็ต่อคำเอาชนะคำ พูดคำจาของฝ่ายตรงข้ามของพระองค์ แต่เลือกเอาตอนที่พระองค์ทรงอยู่ต่อหน้าความตาย พระองค์ทรง ถูกล่าม และอยู่ต่อหน้าปีลาต ซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจ ของกษัตริย์ในโลกนี้ กระนั้นก็ดีหลังจาก2 วัน ต่อจากนี้ พระองค์ จะทรงกลับเป็นขึ้นมา แล้วนั้น อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ก็คืออำนาจของความรัก ที่มีชัยเหนือความตาย เป็นอำนาจของการที่พระองค์ทรงรักได้แม้กระทั่งตายสำหรับประชากรของพระองค์ ก่อนหน้านี้นบุญยรเล่าถึงการที่พวกหัวหน้า สมณะหัวหน้าประชาชน จับพระเยซูเจ้า เวลาที่พวกเขาจับพระองค์ พวกเขา จับพระองค์ด้วยข้อหาว่าพระองค์ทรง ยืนยันประกาศว่าเป็นบุตรของพระเจ้า แต่เวลาที่มาหาปิลาต พวกเขาเปลี่ยนข้อกล่าวหา เพราะพวกเขารู้ดีว่า ถ้าพระเยซูเจ้าทรงถูกกล่าวหาว่าเป็นบุตรของพระเจ้านั้นคงจะไม่เกี่ยวกับอำนาจของโรมัน แต่พวกเขาเปลี่ยนข้อกล่าวหาและบอกว่าคนคนนี้ ทำตัวเป็นกษัตริย์ เมื่อพูดถึงการทำตัวเป็นกษัตริย์เวลานั้นก็หมายถึงการเผชิญหน้ากับอำนาจของ จักรพรรดิโรมันซึ่งกำลังปกครองประเทศอิสราเอลในสมัยนั้น ฉะนั้นพวกเขาจึง ตั้งใจ ที่จะไม่ฆ่าพระองค์ ด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง แต่จะใช้มือของปีลาตเพื่อฆ่าพระองค์ และนี่คือสิ่งที่ปีลาตจับได้ และรู้เลยว่า พวกเขานั้นต้องการที่จะยืมมือของปีลาตเพื่อประหารชีวิตพระเยซูเจ้า เวลาที่ พระองค์ทรงอยู่ต่อหน้าปีลาต ปีลาตถามว่าพระองค์ทรงทำอะไรผิด เขาต้องการ จะรู้ว่าการที่เขาจะต้องประหารชีวิต ของ บุคคลหนึ่ง ที่อยู่ต่อหน้านี้จำเป็นต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการ กบฏการแข็งข้อ ฉะนั้น ปีลาตจึงถามว่า ทำไมพวกท่านจึงไม่เอาเขาไปประหาร หัวหน้าประชาชนและหัวหน้าสมณะต่างพากันพูดเสียงเดียวกันว่า กฎหมายของเราไม่อนุญาตให้ฆ่าใคร เป็นการบอกให้เห็นโดยนัยยะว่าต้องการมือของปีลาตเพื่อจัดการกับพระเยซูเจ้าหลังจากที่พวกเขาพยายามที่จะขจัดพระองค์มาเป็นเวลาช้านาน ปีลาตเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็พยายามที่จะช่วยพระเยซูเจ้า ให้พระเยซูเจ้าถูกเฆี่ยนตีอย่างรุนแรง เพื่อให้พวกเขาเมตตาและสงสารแต่ปรากฏว่าพวกเขายืนยันที่จะให้พระองค์ถูกประหาร ในขณะที่พวกเขาเห็นปีลาตกำลังลังเลใจอยู่นั้นพวกเขาก็ใช้ไม้ตาย แล้วก็พูดประโยคที่ว่า ถ้า ปีลาตไม่ยอม ขจัดบุคคลผู้นี้ซึ่งเป็น ศัตรูของอำนาจของโรมันนั้นก็ถือว่า ปีลาตก็ไม่มีใจกับกษัตริย์ หรือว่าจักรพรรดิโรมัน พอมาถึงจุดนี้มันเป็นจุดของการต้องเลือกโดยปริยาย ฉะนั้น พวกเขา กล่าวออกมาโดยไม่รู้ตัว เพื่อจะ สามารถทำให้ข้อกล่าวหานั้นเป็นข้อกล่าวหาที่เด็ดขาดและรุนแรง พวกเขาพร้อม ที่จะทำสิ่งหนึ่งที่ น่าสะอิดสะเอียนที่สุดนั่นก็คือ การที่ พวกเขายืนยันว่า พวกเขาไม่มีกษัตริย์อื่นนอกจากซีซาร์ ทั้งๆที่ตลอดชีวิต มีแต่ด่าว่า กษัตริย์โรมัน แต่มาถึงตอนนี้เพื่อจะสามารถหาทางกำจัดพระเยซูเจ้าพวกเขาพร้อมที่จะกลืนน้ำลาย แล้วก็ยืนยันออกมาว่าพวกเขามีกษัตริย์คนเดียวนั่นก็คือ จักรพรรดิซีซาร์ พวกเขา กล่าวหาว่าพระองค์ทรงทำตัวเหมือนพระเจ้าอ้างว่าเป็นลูกของพระเจ้า แต่หารู้ไหมว่าพวกเขากลับทำให้จักรพรรดิ มาแทนที่ของพระเจ้า ในความยิ่งใหญ่ และใน วัฒนธรรมของพวกเขา เบื้องหลังเหล่านี้จุดประสงค์เดียวนั่นก็คือหาทางกำจัดพระองค์ให้ได้ ปิลาตหลังจากที่มาถึงจุดนี้แล้ว ก็เห็นว่าเขาไม่มีทางเลือกเพราะว่ามันเป็นการ ชี้บอกให้เห็นถึงการท้าทายอำนาจ ของจักรพรรดิโรมัน แต่กระนั้นก็ดีลึกๆในใจของเขานั้นเขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง พระเยซูเจ้าไม่มีความผิด และสมควรจะตาย ฉะนั้นเพื่อเป็นการเอาคืน ปิลาต ก็เลยขึ้นป้าย แล้วก็ กล่าวโทษการประหารของพระเยซูเจ้าว่า เยซู ชาวนาซาเรต กษัตริย์ของชาวยิว และป้ายนั้นไม่เพียงแต่เป็นป้ายที่เขียนแค่ภาษาฮีบรู แต่ใช้ ภาษาถึง3ภาษาเพื่อประกาศภาษาฮีบรู ภาษาลาตินและภาษากรีก เหมือนกับเป็นการเอาคืนของ ปิลาตเพื่อบอก แล้วก็เป็นการประชดประชันในตัวว่าในเมื่อพวกคุณต้องการเช่นนี้ ก็เอาให้มันถึงที่สุดเลย หัวหน้าสงฆ์และสมณะ พากันไม่พอใจ แล้วก็ไปหาปิลาตและบอกว่าเขียนอย่างนี้ไม่ได้ ปิลาต พูดแค่ ง่ายๆ เขียนแล้วเขียนเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงเวลาที่นักบุญยอห์น บรรยายเกี่ยวกับการพบปะของพระเยซูเจ้ากับปิลาต เป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรงยืนยันที่จะเป็นกษัตริย์ ในขณะที่ พระเยซูเจ้า ทรงยืนยัน ที่จะเป็นกษัตริย์นั้น พระองค์ทรงยืนยันกับปิลาตว่า ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ไม่ได้เป็นกษัตริย์แบบโลกนี้ ฉะนั้นตั้งแต่เริ่มต้นพระองค์ทรงยืนยันให้เห็นชัดเจนว่าพระองค์ไม่ใช่คู่แข่งของจักรพรรดิซีซาร์ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพระองค์ตั้งใจที่จะเป็นคู่แข่งของจักรพรรดิซีซาร์ คนที่ติดตามพระองค์คนของพระองค์คงจะ จับอาวุธแล้วก็ต่อสู้เพื่อไม่ให้พระองค์ถูกมอบตัว ฉะนั้นพระองค์ทรงทำให้ปิลาตมั่นใจได้ว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ใช่ แต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์แบบประสาโลกนี้ ฉะนั้นจึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอำนาจของใคร อำนาจของพระองค์ เป็นอำนาจเดียวนั่นก็คืออำนาจของความรักและพระองค์จะทรงครองราชย์ด้วยความรัก อันที่จริงเวลาที่พระเยซูเจ้าทรงเริ่มต้นพันธกิจของพระองค์ เสด็จเข้าไปในที่เปลี่ยว และในที่เปลี่ยวนั้นปีศาจเสนอให้พระองค์เป็นกษัตริย์ นำพระองค์ไปถึงยอดภูเขาชี้ให้เห็นอาณาจักรต่างๆในโลกนี้แล้วบอกว่า จะให้พระองค์เป็นกษัตริย์แค่ก้มลงกราบเท้าของปีศาจ พระองค์ไม่ยอมที่จะเป็นเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ตั้งใจมาเพื่อเป็นกษัตริย์ตามประสาของโลกนี้ พระองค์ทรงยืนยันว่า พระองค์ทรง เป็นกษัตริย์ที่มาเพื่อเป็นพยานถึงความเป็นจริง ความจริง เกี่ยวกับชีวิต ความจริงเกี่ยวกับความตายของมนุษย์ ความจริงเกี่ยวกับพระบิดา พระเจ้าทรงเป็นใคร ความจริงเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร และทุกสิ่งเหล่านี้พระองค์ทรงเป็นพยานและยืนยันความจริงเหล่านี้ด้วยชีวิตของพระองค์เอง ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้ปิลาตมั่นใจว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์ตามความคิดของเขา ปิลาตจึงถามพระองค์เพื่อความมั่นใจ จะได้ยินจากปากของพระองค์ชัดๆว่า พระองค์ทรง ไม่ตั้งใจที่จะเป็นกษัตริย์เพื่อแข่งบารมีและแข่งอำนาจกับจักรพรรดิโรมัน ก็เลยถามว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระเยซูเจ้าทรงตอบเขา ไม่ได้ให้คำตอบแต่เป็นการตอบด้วยคำถาม ทรงถามว่าท่านถามด้วยตัวเอง หรือคนอื่นบอกท่าน ถ้าปิลาตถามด้วยตัวเขาเอง นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เป็นอันตราย และกำลังจะมีปัญหากับจักรพรรดิ ซีซาร์แห่งกรุงโรม แต่ถ้าสมมติว่า คำถามนี้เป็นคำถามที่มาจาก บรรดาหัวหน้าประชาชนบรรดาสมณะที่กล่าวหาพระองค์นั้น ก็หมายความว่า พระองค์ จะทรงเป็นพระเมสสิยา เป็นกษัตริย์ที่เสด็จมาเพื่อปลดปล่อยประชากรของพระเจ้าให้เป็นอิสระ จากการเป็นทาสของบาป พระเยซูเจ้าทรงชี้แจงต่อทันทีเลยว่า เราเป็นกษัตริย์ใช่ แต่อาณาจักรของเราไม่ใช่ของโลกนี้ อาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรของความรักเป็นอาณาจักรของจิตใจของผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า ฉะนั้น เป็นการยืนยันชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้เป็นอย่างที่คนกล่าวหา ว่าพระองค์กำลังจะหาเรื่องต่อต้านกษัตริย์และจักรพรรดิของโรมัน แต่เป็นการบอกและยืนยันกับปิลาตว่าไม่ต้องกลัว พระองค์ไม่มาแย่งอำนาจของใคร ตามประสาของกษัตริย์ในโลกนี้ เพราะว่า พระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักร สวรรค์อาณาจักรพระเจ้า ถ้าสมมติว่าพระองค์ตั้งใจ จะเป็นกษัตริย์ แล้วก็ พยายามที่ต่อสู้กับจักรพรรดิโรมันนั้น พระองค์สามารถทำได้ ถ้าพูดกันแล้ว เพราะว่าในช่วงนั้น ปิลาตมีทหารอยู่ในมือของเขา ทั่วปาเลสไตน์นั้นประมาณ 3,000 คน แล้วก็มีทหารที่ประจำอยู่ที่เยรูซาเล็มแค่ 2-3 กองร้อย ฉะนั้นถ้าพระองค์ตั้งใจที่จะเป็นกษัตริย์อย่างที่พวกเขาหวาดกลัวนั้น พระองค์สามารถทำได้เพราะว่า นอกจากคนที่เป็นศิษย์ของพระองค์แล้วยังมีผู้ติดตามพระองค์จำนวนมากซึ่งพร้อมที่จะลุกฮือขึ้นมา เพราะพวกเขารอโอกาสนี้มาช้านาน ฉะนั้นพระองค์ทรงยืนยันกับปิลาต ให้เขาได้สบายใจว่าพระองค์ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นกษัตริย์แบบนี้ เวลาที่เขาถามนั้น พระองค์เอง ก็ทรงบอกว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ด้วยคำพูดของพระองค์ แต่ผ่านทางคำพูดของปิลาตเองให้ปิลาตมั่นใจว่าพระองค์ไม่ได้เป็นกษัตริย์อย่างที่เขาคิด ปิลาตเลยถามอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหม พระเยซูเจ้าตอบ ท่านพูดเองนะ เราเป็นกษัตริย์ถูกต้องแล้ว ฉะนั้น พระองค์ทรงต้องการ จะยืนยันความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ไม่ใช่ด้วยตัวพระองค์ที่ตอกย้ำแต่อยากจะให้คนอื่นนั่นนะมาตอกย้ำด้วยและคนที่ตอกย้ำไม่ใช่ใครอื่นก็คือคนที่เป็นตัวแทนของโรม เพื่อให้เขาได้มั่นใจว่า อาณาจักรของพระองค์นั้นเป็นอาณาจักรอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากอาณาจักรในโลกนี้โดยสิ้นเชิง ถ้าจะพูดกันแล้วปัญหาอย่างเดียว ที่ปิลาตเผชิญอยู่ในตอนนั้นก็คือ ปัญหาที่พระเยซูเจ้า อาจจะไปเป็นคู่แข่งกับจักรพรรดิโรมัน ถ้าพระองค์ทรงเป็นเช่นนั้นจริงก็สมควรแก่การประหาร แต่เมื่อดูรูปร่างพระองค์ ท่าทีของพระองค์ ที่ยืนอยู่ต่อหน้าเขานั้น ไม่มีวี่แววที่จะเป็นเช่นนั้น เขาก็เลยต้องถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ และ เมื่อพระองค์ทรงยืนยันเช่นนั้นว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ไม่ใช่เป็นของชาวยิวแต่เป็นกษัตริย์ของมนุษย์ทุกคน ที่พระองค์ทรงตั้งใจจะปกครองด้วยความรัก และจะต้องไถ่กู้พวกเขาให้พ้นจากอำนาจของปีศาจ แล้วก็เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบนี่คือความตั้งใจของพระองค์ในการที่จะเป็นกษัตริย์ พระองค์จึงทรงยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง และนี่คือสิ่งที่นักบุญยอห์น กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นของพระวรสาร และพระวจนะทรงรับเอากายเป็นมนุษย์ และมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา นี่คือการเสด็จมาของพระองค์ในฐานะที่เป็นกษัตริย์ เวลาเดียวกันพระองค์ทรงสืบเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด เกิดที่เมืองเบธเลเฮม แล้วนั้นพระองค์ก็ยืนยันว่า พระองค์มาเพื่อเป็นพยานความจริงเผยความจริงแล้วเป็นพยานด้วยชีวิตของพระองค์ พระองค์จึงทรงบอกชัดเจน ในหลายหลายครั้งว่า เรามาเพื่อเป็นพยาน ความจริง ความจริง จะทำให้ท่านเป็นไท เราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ฉะนั้นพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ ทรงเป็นกษัตริย์ตั้งแต่เกิดมา แล้วยืนหยัด ความเป็นจริง ประกาศความจริงแล้วเป็นพยานถึงความจริงด้วยชีวิตของพระองค์ ความจริง ที่พระองค์ทรงยืนยันนั้นก็คือความจริงที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ที่เกี่ยวกับพระบิดาเจ้าที่เกี่ยวกับมนุษย์ ที่เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่พระองค์กำลังจะทำ นั่นก็คือหลังจากที่มนุษย์ตกเป็นทาสของปีศาจมาเป็นเวลาช้านานนั้นพระองค์ทรงมาเพื่อกอบกู้เขา ไถ่กู้เขา และทำให้เขาดำเนินชีวิตในความเป็นจริง ความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์นั้นก็คือ ความเป็นจริงที่ว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าเขาจะต้องดำเนินชีวิตแบบลูกของพระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้า และพระองค์ทรงพร้อม ที่จะยืนยันเช่นนั้น และนี่คือสิ่งที่พระองค์ ทรงประกาศความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ ในขณะที่กษัตริย์ในโลกนี้ขึ้นเสวยราช ประทับอยู่บนบัลลังก์ พร้อมกับบุคคลที่มากราบไหว้ยกย่องสรรเสริญ พระองค์ทรงมีบัลลังก์เดียว ในความเป็นกษัตริย์ของพระองค์บัลลังก์ของพระองค์ก็คือไม้กางเขน พระองค์จะประทับอยู่บนไม้กางเขน ประทับอยู่บนบัลลังก์บัลลังก์แห่งความรัก รักได้แม้กระทั่งตายสำหรับประชากรของพระองค์ และนั่นก็คือ การเป็นกษัตริย์ที่พระองค์มายืนยันให้เห็นชัดเจนว่า พระองค์ทรงทำเพื่ออะไร และกำลังทำสำหรับใคร ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วความเป็นกษัตริย์ของพระองค์นั้นเป็นคนละเรื่องกันกับความเป็นกษัตริย์ของโลกใบนี้ เพราะว่าพระองค์ทรงมาพร้อมกับพระอาณาจักรของพระเจ้าและอาณาจักรของพระเจ้าก็คืออาณาจักรของความรัก พระองค์ทรงเป็นพยานให้เห็นว่า ผู้ที่จะสามารถเข้าอาณาจักรนี้ได้ต้อง มองดูที่พระองค์เป็นต้นแบบ พระองค์ยอมตายเพื่อ ความรอดของมนุษย์ ทุกคนที่ต้องการจะเข้ามาในอาณาจักรของพระองค์จะต้องดำเนินชีวิตภายใต้การชี้นำของความรัก จึงสามารถที่จะเป็นประชากรของพระเจ้าได้อย่างสมภาคภูมิ และที่สุดพระองค์ทรงยืนยันว่า ใครที่อยู่ฝ่ายความจริง ก็จะฟังเรา ทรงต้องการจะบอกโดยนัยยะว่า ผู้ที่จะเป็นประชากรของพระองค์นั้นก็คือคนที่ยืนหยัดอยู่ฝ่ายความจริง ดำเนินชีวิตในความเป็นจริง ความเป็นจริงของพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นใคร ความเป็นจริงของมนุษย์มนุษย์เป็นใครความเป็นจริงของเพื่อนมนุษย์เพื่อนมนุษย์นั้นเป็นใคร ทุกอย่างเหล่านี้ จะเป็นความจริงที่ ผู้ที่จะเป็นประชากรของพระองค์ต้องดำเนินชีวิตและทำให้เป็นความจริงขึ้นมา พร้อมที่จะเป็นพยานด้วยชีวิตและการกระทำว่านี่คือความจริงที่จะต้องเป็น เพราะพระองค์ได้ทรงมาประกาศเป็นพยานด้วยชีวิตของพระองค์ด้วยความตายของพระองค์แล้วนั้นทรงทอด อาณาจักรใหม่ เป็นอาณาจักรของความจริงนี้แหละที่ทุกคนที่จะอยู่ในอาณาจักรจะต้องดำเนินชีวิตภายใต้ความจริงที่พระองค์ทรงสอน น่าเสียดายที่ว่าปิลาตยังไม่พร้อม เขาก็แค่ถามว่าและความจริงคืออะไรหลังจากนั้นเขาไม่พูดต่อ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าในขณะที่พระองค์กำลังนำความจริงเข้ามา หลายๆคนก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับความจริง เพราะยังชอบที่จะอยู่ในความหลงผิดต่อไป ยังไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ซึ่งเป็นโลกใหม่ ยังอยากที่จะอยู่ในโลกเก่าๆต่อไป ยังไม่พร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้า ยังอยากที่จะเป็นลูกผีลูกคนต่อไป ยังไม่พร้อมที่จะมองดูเพื่อนพี่น้องทุกคนนั้นเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นพี่น้องที่จะต้องรัก ฉะนั้น คนที่ยังไม่พร้อมก็จะตั้งคำถามเดียวกันกับปีลาตนั่นก็คือความจริงคืออะไรหลังจากนั้นแล้วไม่สนใจต่อดำเนินชีวิตไปเหมือนกับว่าความจริงนั้นไม่มี วันนี้ที่เป็นวันสมโภชยิ่งใหญ่ พระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงประกาศความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ในช่วงเวลาที่พระองค์กำลังตาย ตายเพื่อเรา ตายเพื่อคืนศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้าให้แก่เรา เป็นโอกาสดีที่เราจะต้องประกาศยืนยันความเป็นพลเมืองของพระองค์ และทุกคนที่จะเป็นพลเมืองในอาณาจักรของพระองค์นั้นจะต้องเป็นพลเมืองที่มีความรักเป็นที่ตั้ง โดยมีความจริง เป็นฐานเพื่อจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่พระองค์ทรงนำ มาประกาศแล้วนั้นทรงต้องการสถาปนาขึ้นมาสถาปนาอาณาจักรใหม่ที่พระองค์ทรงเชื้อเชิญเราให้เข้าไปในแต่ละวัน เริ่มต้นตั้งแต่เวลานี้หลังจากนั้นอาณาจักรนี้จะต่อยอดไป สู่อาณาจักรสวรรค์ที่เราทุกคนกำลังรอคอยและวันหนึ่งเราก็จะเข้าไปสู่ความสมบูรณ์แบบของอาณาจักรที่แท้จริง